คนนี้ที่ว่าสวัสดีผมสกายนะคะโอเคนะฮะอันนี้เพื่อนบอกว่าให้มาเราเล่นเกม Slasher ไอ โอ นะครับโอเคนะผมอาจจะไม่เสียงผมผมนะเพราะผมนะ
เราชื่อว่ามิ้งทีวี
มิงทีวี นะเขาเป็นนักเกมเหมือนผมนะครับโอเคนะผมชื่อว่าอะไรดีวะ อ่าว่า เขาชื่อว่า H K O I I L I L K P นะ เขาชื่อว่า H K O I I L I L K P นะ โถก็ได้ไม่ต้องยุ่งยาก โทรก็ได้ไม่ต้องยุ่งยากเลยโทรก็ได้ว่าอยู่ฝ้าไหนขอตรงไหนอ่ะ โทรก็ได้ไม่ต้องยุ่งยากเลยโทรก็ได้ว่าอยู่ฝ้าไหนขอตรงไหนอ่ะ แต่เรา หลักชิบหายโทรเดี๋ยวเว้ย โอเค
ฮัลโหล
โอเคตอนนี้คือขอโทษ
เอ๊ะ
คือเกม Slasher ไอ โอ ของเขายังไม่ได้โหลดอ่ะ เกม Slasher ไอ โอ ของเขายังไม่โหลด
เขาจะ
คือจะได้ก่อนเลยใช่ไหม
จะเล่น เกมไม่ เดี๋ยวเขาจะเล่นเกมอื่นแล้วถ้าโหลดแล้วก็ถัดมา
เออเขาได้ไปก่อน
เขาจะอัดคลิปไปด้วย
อ่า เขาในเกมอื่นด้วยนะคะโอเคนะเดี๋ยวเขาเขาได้เกมอยู่นะครับโอเคนะเดี๋ยวเรา
ไม่ค่อยกล้าพูดอ่ะ
ฮะ คือตอนเนี้ย
ฮัลโหล
คือตอนนี้อัดคลิปอยู่เหรอ
ฮัลโหล เอ่อโอ๊ยเสียงดัง ดังเกิน ไม่ปริมาณการโทรได้ยินปะ ได้ยินเพลงไหม
ฮะ อะไรวะ
ได้ยินเพลงไหมสกาย
ว่าว่า
วางไปแล้ว
ฮะ
สกายวางไปแล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวปิดเพลงก่อน เล่นเกมรอ
อะไรวะยังเอ้ายังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอเนี่ย
อาจจะไม่ใช่
โอเคนะเดี๋ยวผมต้องเล่นเกม Slasher ไอ โอ แล้ว
ฟังทันไหมว่าโอ๊ย
ผมว่าผมบังเอิญใช้หูฟังจริงๆด้วยนะคะเนี่ย
เสียงอะ
ต้องขอไปเอาดีกว่าได้ยินเสียงนะฮะ
ไม่รู้จัก
เรายินเสียงที่ห้องเครื่องหัวครับ
เล่นมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้จักอะไรเลย ตาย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 
อะไรของไม่รู้
ออกเลย
อะไรฟังฟังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
<laughs>
slasher dot io มันเล่นเกมสุดเว้ย
งั้น
เฮ้ยเกม slasher dot io เขียนไงนะภาษาอังกฤษอะ
อุ้ย มาลองถ่ายเล่นอุ้ย เมื่อกี้แป๊บนึงดูคลิปแกก่อน
อ่า
เฮ้ยแล้วเราจะจะเอาหน้าเขาออกทำไมเนี่ย หน้า มันพูดไม่ค่อยชัดอะ เห็นหน้า ปะ
ฮะ เปิดหน้าเหรอ
เห็นหน้าไหม
ไม่ใช่ตอนนี้
แคสเกมเห็นหน้าไหม
แค่เกมเห็นหน้าเปิดหน้าอยู่ใช่ไหมน่ะ
เราไม่อยากให้เห็นหน้า ไม่ได้เปิดเราอะเราไม่ให้เห็นหน้าอยู่แล้ว
อ่า ตอนนี้เราถ่ายคลิปอยู่เลย
ถ้าใคร
เราถ่ายคลิปอยู่เราถ่ายคลิปไปเห็นหน้าอยู่เลยเนี่ยอ่าสวัสดีครับเอเปิดหน้าเฮ้ยจะให้ทุกคนว่าหน้าเป็นไงที่จริงเขาก็ไม่อยากให้เห็นหน้าหรอกตั้งแต่แรกอะว่าเอ้ยให้เห็นหน้าก็ดีเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะดัง
อาจจะดัง
เออ
โอ้โหคิดว่าจะมีคนมาจีบเนี้ย
มาอาจจะดังก็คืออาจจะเป็นนักแคสเกมดังก็ได้แม่ใครไปจีบบ้างอีบ้านี่
ตายแล้ว
แม่คิดลึกมาก
เอาไปเลย เย่ มาเอาของเฉยๆจ้า
อุ้ย มีเซอร์เชอร์ไดโอเขียนไงนะ
ไม่รู้ เสียตังค์เข้าไป
ว่าไปแล้ว โอ้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่อาจได้ดูผลงานนะคะอ่ะโอเคนั่นหัวต้องตัดก่อนนะครับ โอ้โห
ไม่ต้องตัดตรงตัดต่อเลย
อ่ะไม่ตัดต่อแล้วเราตอนนี้อ่ะตอนนี้ถ่ายอยู่ โอเค โอ้เอ้า
โอ้
ชิบหาย เอาเล่นไม่ได้
ที่ดูไปดูมานี่ก็นี่ไงบูออนไลน์เราจะโหลดแล้วนะ
เออเราเล่นไม่ได้ ผมว่าทำไมป่ะ
ฮะ
ข้อมูลเต็ม
แอป
ข้อมูลเต็ม
มันขนาดใหญ่มากเลยเหรอ
ข้อมูลเต็มอ่ะ
โอ้โหดูโหลดช้ามากอะ
อืม เรามีจิกน้อยเรามีแค่หนึ่งจิกเองมีมีกี่จิกอะ
จะไปรู้ไหม
ก็
ซื้อมาก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเราอะ
แสดงว่ามีมีตั้งแปดสิบห้าจิกเยอะมาก จากได้สิบสี่จิกอะโหลดเกมต้องได้แปดสิบอัน
แล้วจะคิดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคิดแต่ถ้าคิดแปดสิบห้าจิกก็เอ้ยอะไรนะที่แกพูดมาจะแก
อยากได้จิก อยากได้จิกตั้งแปดสิบห้าจิกอยาก
ฮะ
แสดงว่ามีมีตั้งแปดสิบห้าจิก มันเวอร์ใช่ไหม
เออถ้า เป็น
เออ
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นได้อะจะกรี๊ดเสียงดังเลย
เอาพ่อตบหัวพอดีพ่อตบหัวเลยเอาเอาสับขึ้นมาของพ่อแล้วแฮะ ตั้งได้มาเนี่ย
โอ้ยของพ่อสักที่ไหนล่ะ
สำรับโอ้ยต้องเล่นได้
เธออยากคิดนะ
ต้องเล่นได้
หน้ากากสงครามปืน
ต้องเล่นได้นะสาธุสาธุสาธุ
แกมีหน้ากากสงครามปืนด้วย
นะโมนะโมนะโมนะภูนะโมนะโมนะโมสาธุสาธุ
เล่นไหม
เล่นได้เล่นเล่นอ้าวชิบหาย <laughs> มันว่าพื้นที่เก็บข้อมูลของคุณไม่เพียงพออ่ะ
งั้นก็งั้น งั้นเดี๋ยวเขาจะลอง จะลองไอเนี้ยให้ดูนะแป๊บนึง
เอ๊ะงั้นแสดงว่าเดี๋ยวเขาลบซีสั่งเก้าเก้าก่อน ลบซีสั่งเก้าเก้าไว้ด้วย
เออจะลบทำไมล่ะ
เออค่อยลบใหม่ก็ได้นี่นะเออก็ไม่เป็นไรนี่ ค่อยลบใหม่ก็ได้โหลดเร็วจะตายไป ตกลงลบแบบ
เออสีสันก็เลยเดี๋ยว
ซีสั่งเก้าเก้าโหลดใน Google นะโอ้ก็โหลดง่ายๆนะ เนาะ
หมา
ตอนนี้ได้แล้วเหรอ แล้วคือตอนนี้คือตอนรู้ตัวไม่สยองมากอะตอนรู้ตัวเป็นเสียงดังอู้
ไป
คือตอนเราเลือกตัวละคร อะดู เออเสียงแบบมันดังอะ
โอ๊ยบอกให้ฉันทำไมเนี่ย
อ้าวก็บอกเตือนเพราะเสียงมันดังไงเดี๋ยวพ่อตบหัวกี้ก็ได้ไม่ใช่เดี๋ยวอ่ะหูหนวกก็ได้ เสียงดังเกินเดี๋ยวหูฟังแตก
ไม่ ถอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะถอดหูฟัง
โอเคนะคะเอออันนี้ไม่ต้องสนใจคุณมินแล้วกัน
ถ้ามี
โอ้ย
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะตอนนี้คุยกับเพื่อน
ตัดต่อเลยดิคะ
อ่ะจะให้ฉันตัดต่อนี่เหรอคะ
อืม
ฉันไม่อาจฉันไม่อาจจะยอมได้พี่คะ
ไม่ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าเลยหน้าตาน่าเกลียดมาก ก็คือเห็นดูในกระจกยังหูหน้าร้อนมากแล้วตอนมาถ่ายตอนนี้น่าเกลียดมากเหมือน เป็นตัวเขมือบโลกเลย
เหมือน
เหมือนตัวเขมือบโลกอะ ออกก็น่าเกลียด
เหมือนอะไรวะ ที่แบบว่า กระจกวิเศษอะ
กระจก กระจกวิเศษบอกข้าเถอะว่าใครว่าใครหล่อในปัตตภี
อุ้ยน่ากลัว
ใครจะวิเศษบอกข้าเถอะ
ไปดูฉันสิ
เออแล้วคือตอนนี้ของเขาลบหน้ากล้องนะเอ้ากูขูหน้ากล้องกลับมา เฮ้ยกลับมาทำไม
นอนกูออกจากห้องดีกว่า กูนอนคนเดียวละ
โอ้ชิบหาย
ร้อน
อ้า อร่อยแย่ เฮ้ยมันเห็นน่ะ
ก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก
อ่าตอนนี้มิงโหลดยัง
ตอนนี้เข้าเกมแล้ว
อืมเข้าไปสิ เราจะไม่เข้าเด็ดขาดจนกว่ามันเสร็จ
เอาแล้ว
สาธุสาธุนะโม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 สาธุของเราได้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 
อุ้ย มันมีหลายตัวมาก
ต้องได้ต้องได้ต้องได้เออใช่ไง คือคือคือเป็น
เธอดูสิมันมีหลายตัว
สามเผ่า เอ้ยได้แล้วเว้ยเย้ มันเป็นสามเผ่าไงมีเผ่าป่าเผ่าน้ำแข็ง แล้วก็เผ่าอะไรวะเผ่าความมืดอะอะไรอะเผ่าอะไรวะ เผ่า เผ่าเผ่าหิน
เผาภูเขา
เออเผ่าภูเขา
เขาหิน
เผ่าเผ่าภูเขา เผ่าป่ากับเผ่าน้ำแข็งอะ
เผาภูเขา
แล้วคือเขาเขาชอบเขาบุ
นะ
มี
เอาเผาเอาเผา
มีเอาเผ่าอะไรเดี๋ยวเขาไปหา ไปหา เดี๋ยวไปใส่ตูดเลยทุย
เขาเอาเผาที่สองอ่ะ
อ่าเอาเผ่าที่สองอันอะไรวะ ป่าเหรอ
ไม่ใช่เผาหิมะ
อ่ะเฮ้ยแต่คือหิมะแต่คือหิมะมันแหลกเยอะนะหิมะมันเยอะคนอ่ะ
เอาเอา เอาเหรอ
เออคนมันเยอะ
เอาเหรอ
เออ
แล้วอันไหนคนไม่เยอะอะ
เผา เผาป่า
เข้าป่า
เออเผาป่ามันก็เยอะนี่หว่า
เลือกตัวก่อน
อุ้ยของเขาโหลดช้าจังฮะ
เท่าไหร่ล่ะ
โอเคนะเดี๋ยวผมต้องบอกกันนะเพราะมันช้าเกิน นะถ้าใครดูแบบโอ้โหไม่อยากให้ตัดต่อดูของพี่มิ้งก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเคนะอันนี้ก็ได้แค่ถึงเก้าสิบก็พอนะครับโอเคนะเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ตัดต่อกี่นาทีอะ
ก็ประมาณหลายนาทีอะแต่ตอนนี้ของเขาสิบเอ็ดนาทีแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับนะฮะ นะต้องต้องเล่นเกมที่
สกายวาง
ฮะ
วาง วางก่อนเลย
โอเคนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ